คำเอ๋ย เส้นทางไกลหลายไม้กั้น บ่ไหวหวั่นยังขันตึง สายใยขึงเกี่ยวโยง คงสลักฮักแพงเว้า อยู่เคียงเงาเจ้ายามท้อ เป็นเกราะใจให้ยามมน สายใยปนบนความเอื้อ คอยเจือต้องอ้ายส่องนำ ความคิดถึงคะนึงยำ ดังคำว่าสัญญาหมาย วันคืนกลายหมายเปลี่ยนวน จากขวบฝนจนถึงแล้ง ความฮักแพงอ้ายแห่งเพิ่ม เติมสายใยด้วยใจฮัก ยุ่งงานหนักยังทักเอิ้น เติมฮอยยิ้มแก้มอิ่มนางอยู่เด กราบสวัสดีครับผม สวัสดีแฟนเพจผญาหวานผ่านสัญญาฮักนะครับ EP นี้เป็น EP ที่9นะครับ ของบทผญาหวานผ่านสัญญาฮัก เป็นผญาก้อมนะครับผญาสั้นๆผญาฮ่วมสมัยสไตล์อีเกียแดงนะครับ ก็เป็น ผญาถามข่าวผู้สาวนะครับ สาวอยู่ทางไกลนะครับ มันสิอยู่ไกลปานใดก็สายใยก็ยังคือเก่านะครับ ก็เป็น ความห่วงใยที่ผู้บ่าวมีต่อผู้สาวนะครับ เป็น บทนี้นะครับ หลังจาก บ่สำบายมาระยะหนึ่งนะครับ ก็ พอดีก็ วันนี้มีโอกาสก็ลองบอก ลงผญาให้ฟังอีกจากบทนะครับ ก็เป็นบทสั้นๆครับ เป็น EP ที่9แล้ว จังใดๆก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับ เดี๋ยวก็สิ สำหรับ EP นี้ลงไว้จักสองกลอนสั้นๆนะครับ อีกกลอนหนึ่งก็สิเป็น ก่อนลำพึงลำพันของผู้บ่าวนะครับ ผู้บ่าวที่มีบ่พร้อมนะครับ ถือว่าเป็นชายคนจนนะครับ เป็นคนจนก็เว้าถึงผู้สาว ที่เพิ่นมักผู้บ่าว คนที่มีฐานะมีหยังนะครับ ก็ฝากเป็นคำนี้ไปให้ผู้สาวนะครับ ก็ลองฟังเบิ่งนะครับ อีกจักกลอนหนึ่งเนาะ คำเอ๋ย บนถนนของคนแพ้ คือแผลหักสลักหลัง หัวใจพังกำลังถอย เมื่อเจ้าคอยเติมซ้ำ คนวาดหวังเจ้ายังพร้อม คนที่ตรอมพร้อมหลีกอวย หลีกทางหัก ย้อนเจ้ามักคนรวย อ้ายโตซวยบ่รวยพร้อม ขอยอมแพ้ให้แก่นาง โอ้น้อ ชายคนจรนอนเถียงฮ้าง หนทางมนคนเขาหยัน เจ้านั้นหันไปมอง ปองคนมีก็ดีแล้ว บ่มีแววสิย่างเทียบ เปรียบดังกาผลาตำ บ่อาจทอน้อหงคำ เป็นกาดำตำต้อย คอยเผลอเว้าเล่านังแนม คำเอ๋ย เส้นทางฮักมักจนแต้ม หากแนมข่าวว่าเงินถุง อ้ายก็คงยอมถอย บ่คอยกันให้มันยื้อ หากเจ้าถือเงินตั้ง หวังเฮือนโตโอ้หลังใหญ่ มักคนหล่อน้อบ่าวไทย คนหน้าใสน้อใจป้ำกาดำฮ้าย เจ้านายเมินแล้วน้อ นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกบทผญาบทหนึ่งนะครับ เป็นบทตัดพ้อต่อผู้สาวนะครับ ของผู้บ่าวคนจนหรือว่าผู้บ่าวชาวนานะครับ ผญาแต่ละบทนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีเป็นความผญาอกหัก ผญาผิดหวัง หรือว่าผญาถามข่าว ผญาความอดทนการต่อสู้ หรือว่าผญาสอนใจนะครับ กับผญาคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคุณครูบาอาจารย์นะครับ ก่อนสิ อันนี้ก็มีหยังบ่หลายแนว บ่หลายปานใดนะครับ แต่ว่าเฮาก็ แต่ว่าเฮาสิแต่งอิหยังลงไปนะครับ สำหรับ EP ที่ 9 นี่ก็เป็นผญาถามข่าวผู้สาว เป็นบทบั้นแรกไปนะครับ พอตัวที่ 2 นี่ก็เป็นผญาตัดพ้อนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการเบิ่งแยงนะครับ ก็ขอบคุณทุกการไลค์ ทุกการแชร์นะครับ แต่ละคลิปแต่ละ EP ก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใด แต่ว่าผมก็สิพยายามลงไว้นะครับ เพื่อว่าโอกาสภายภาคหน้า หรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเข้ามาได้เบิ่งได้เห็นกันต่อไปนะครับ เกิดว่าในจุดๆหนึ่งที่ผมบ่มีลมหายใจแล้ว ผมก็ยังสิมีฝากไว้อยู่ในโลกออนไลน์ของเฮานะครับ ในช่อง YouTube จั่งใดได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาแยงนะครับ ผญาบ่ทันเป็นบ่ทันเก่งปานใดก็ แต่ก็อยากสืบสานไว้นะครับ ก็ EP นี้ก็เป็น EP สั้นๆ อีก EP หนึ่งเนาะครับ เดี๋ยว EP หน้าพบพ้อกันใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องเอ้ยครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ในช่องทางของออมสุข Family นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook กับเพจผญาหวานผ่านสัญญาฮักนะครับ แอดมินอีเกียแดง ก็ขอบพระคุณทุกท่านทุกๆคนครับผม